เออนั่งนั่ง อ่านั่งก่อน อ่านั่งพักก่อนนะ อ่ะ อ่ะจูงกันไปอีกแล้วนะอ่ะจูงกัน บายบาย จ้า จูงกันนะลูกนะ จ้าเดี๋ยวจูงกันกลับมานะ เอากลับมากลับมา กลับมาหรือยังเอ่ย กลับมาแล้ว กลับมายัง เอามิดซีรี เอามาแล้วมาแล้วอาจูงกันมา โอเค เออนั่ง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 อ่านั่งนั่งนั่งอ่านั่งนั่งนั่ง อ่าพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน อ่าสวดมนต์ก่อนสวดมนต์ไหว้พระจับอ่าเอาใหม่เอาใหม่สวดมนต์ไหว้พระก่อน จะไปไหน ไปทางโน้น ไปทางไหนทีนี้ จะไปทางโน้นเหรอ บายบายเอะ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  กลับมานะ หัว อ๋ออยู่บนหัวเหรอลูกเขาเรียกว่าทำสีผม โอ้ จู จู ลูกเจ๋าไปเนาะ วันนี้งานงิ้วกันนวลเราไปเที่ยวกันไหม เราไปเที่ยวงานงิ้วกันนวลกันไหมคะ ใครจะไปยกมือขึ้นค่ะ ไม่มีใครไปสักคน ใครจะไปงานงิ้วกันนวลคะ วันนี้งานงิ้วกันนวลเริ่มแล้วนะคะ มีใครจะไปกับยายไหม สวัสดีค่ะคุณเบล <laughs> สวัสดีค่ะคุณปุยฝ้ายสวัสดีค่ะคุณเพชร สวัสดีคุณรุจิราสวัสดีคุณสาอ่านไม่ทัน <laughs> อ่านไม่ทัน ต่อต่อ
สองมือ ทำยังไงทำยังไงตา อย่างนี้อย่างนี้
เอาไปด้วยเอาน้องนี่ไปด้วย เอาไปรำด้วยกันสองคนเลย อ่าดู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  อ่าอ่าน้องเพชรจะรำพ่อ เพชรเพชร ไม่ต้องไปดูโทรทัศน์เลยนะ เอารำอย่างเดียว เฮ็ดเฮ็ดเดินหน้าถอยหลัง